เฮ็ดหยังกินแต่เช้าเนาะพ่อครัว สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยัง
โคไก่ตีอ่อมสวาย
ไก่บ้านแม่นบ่
ไก่บ้าน
ไก่น้อยพอดีพอดีแซ่บ จ้ะ
ไก่บ้านไก่บ้าน อ่อมไก่ ใส่หวายที่เราเอามา
ใส่ไข่มดแดงพร้อม
ใส่ไข่มดแดงพร้อม สารพัด เครื่องแซ่บๆทั้งนั้นเลย
พี่น้องให้ขอมาเฮ็ดเมนู หวายให้เบิ่งแน่ แซ่บก็มีแต่แกงอ่อมนี่แหละพี่น้องแกงอ่อมไก่บ้านนี่แหละกระดูกหมูก็ได้เนื้อหมูก็ได้
ก็ อ่อม
แต่ก็มีอีกที่ก็ ตำแจ่วหรือตำซุปเนาะ
เมนจ้ะ
เอาไปเผาไฟแล้วก็โปกเอาเนื้อเพิ่นข้างในมาตำใส่ปลาทูนะจ๊ะ อันนั้นก็แซ่บตำป่นหวายใส่ปลาทูฮะ แต่มื้อนี้หันจับไก่น้อยของยายอยู่เฮือน แกงอ่อมใส่หวายยายว่าเอาโลด
อยากนำ
ยายอยากนำเพราะไก่ตลาดมันแพงบวกกับถ้ามีไก่บ้านกับไก่บ้านมันสิแซ่บกว่าเนาะ
เมนจ้ะ
นี่ค่ะเอาไปลวกกินบ้างแล้วจ้ะแช่น้ำไว้
น้ำ
ช่วงนี้ก็ย่างเวียกเด้อพี่น้องอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเลย คลิปกับบางเทื่อก็คือเมื่อวานก็มีให้พี่น้องเบิ่งได้คลิปเดียว
เนี่ย
ย่างเวียกหลายสิ่งหลายอย่างจะบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะว่าเวียกหยังเวียกหยัง
ครับ
บอกพี่น้องในนี้เลยว่าถ้าคลิปหน่อยก็คือยากเวียกนะจ๊ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวสิ
ขอ พยายามลง
ให้พี่น้อง
ให้ เรื่อยๆนะ
แม่นจ้ะว่าเวียกหยังหรืออะไรยังไงแบบนั้นเนาะสิพยายามจ้ะ
ครับผม
แต่ถ้าหายไปก็คือยากเวียกเด้อจ้ะ
<laughs> แต่อ่านทุกคอมเมนต์เด้อขอบคุณทุกคำอวยพรมากๆเลยครับหลายๆอย่าง
แม่นจ้ะขอบคุณหลายๆมาเอา
ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องบอกขอบคุณมากๆเลยครับบ้านเฮาหนาวหนาว
เศร้านี้
หนาวขนาดเย็น ช่อยๆอยู่
เดี๋ยวค่อยล่างก็ได้จ้ะไป
เดี๋ยวไปล้างเอาเข้าครัวก่อน
เดี๋ยวเข้าครัว ได้ไก่แล้วนี่ เดี๋ยวเข้าครัวไปทำเมนูแกงอ่อมไก่บ้านใส่หวายจ้า ก่อนหน้าสาวติ๊กเตรียมหวายรอแล้วจ้ะนี่หวายแช่น้ำเกลือถ้ามันดำนี่เป็นเพราะว่ามันอยู่หลายมื้อเด้อจ้ะสาวติ๊กบ่ได้เอามาโปะไว้จ้ะปะไว้แบบนั้นเลยมันก็เลยจากสีเละๆดำๆจักหน่อยนี่จ้ะเอามาแช่น้ำเกลือก็บ่ขาวจ้ะเพราะว่ามันเหี่ยวแล้วมันช้ำแล้วจ้ะ โปะหวายไว้แล้วก็สิมาแกงใส่ไข่มดแดงนี่ นี่ก็ไก่ตอนนี้หั่นน้ำเดือดแล้วจ้ะ ก่อนหน้าสาวติ๊ก คั่นใบยะนางแล้วก็ ตำพริกใส่หม้อไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วจ้ะนี่ เราก็เอาไก่ลงไปเลยเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว ไก่บ้าน เราให้ไก่สุกเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ตามจ้ะแบบนี้ สาวติ๊กยังไม่ได้โอ้สาวติ๊กใส่พริกกับน้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วจ้ะ พอหม้อเดือดนานละ เดี๋ยวรอให้ไก่สุกแล้วค่อยมาใส่หวายกับไข่มดแดงเนาะจ้า
อ่อมไก่ได้สักพักแล้วครับ ไก่บ้านของเราเปื่อยแล้ว ใส่หวาย
หวายไม่ได้ต้มแล้วจ้ะแช่น้ำเกลือเอา ให้หม้อเดือดอีกเทือกอะเป็นอันว่าได้จ้ะถ้าต้มแล้วมันสิขมแห้ง
น้ำขมมันออก
<laughs> น้ำขมมันสิออกแหละ
<laughs> จะทำให้ขมแห้ง
ใส่หวายใส่ไข่มดแดง แกงใส่ ผักอย่างนะผักกระแยง
ผักกระแยง
ผักกระแยงแห้งยายเก็บมาไว้ หน้า เพิ่นออกดอกเลยหน้าแรงเพิ่นสิเก็บมาไว้เนาะผู้เฒ่าเนาะ ไว้กินหน้ามันบ่มีจ้ะ ตามด้วยไข่มดแดง ไข่มดแดงเน้นๆ แซ่บแน่นอน เพิ่งเติมถ่านเมื่อกี้นี่ก่อนหน้ามันเดือดด้วยจ้ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดอีกรอบก่อนจ้าให้หวายสุกก่อนจ้ะ หม้อเดือดเต็มที่แล้ว นี่จ้ะ ผักกระแยง เอามาตากแดดหน้าบ่มีก็เอามาใส่แกงหอมคือเก่าจ้ะ เอาตอนเพิ่นออกดอก สีม่วงค่ะหอมคัก แกงอ่อมหวายใส่ไก่บ้าน ใส่ไข่มดแดง น่ากินมากเลย
เครื่องแน่นๆนะ
หวาย น้ำใบยะนางข้นๆอีก แซ่บนัวคัก
สดร้อนๆกับบรรยากาศหนาวๆ
มาพี่น้องสาวติ๊ก จัดถ้วยจัดจานใส่ผ้าเข่าก็จ้ะมาแซ่บๆกันเด้อจ้า ข่อยตำใส่บักหลายนึงเฮ็ดบ่เจ้าเรากินเบิ่ง
เออก็อยู่แล้วครับผมกินปาก
<laughs>
จะว่าโอ้มันเผ็ดอยู่ได้เพราะว่าโอ้บ่ทันแล้วสนอกเบิ่งสีเบิ่งเผ็ดก็จังขาวเข้มแล่นอยู่อ่ะ
อ่อมหวายใส่ไก่บ้านไข่มดแดง
ไข่มดแดงค่ะ มันใหญ่จะได้อยู่ใต้ค่ะ
อืม
นี่ห้างใดก็รู้จักจ้ากอ่ะ
บ้านบ่มี
ทางบ้านเรายังบ่นั่นเนาะ
มันบ่มี
ไม่อยู่ค่อยเข้าไป
ไข่เข้าไปโอ้ยังมีเด้อ ยังบ่ใหญ่เนาะทางบ้านเรา
ตอนตับ แม่
อืม
ตอนแถวให้
โอ้ยหน้าดำเบ๋อ
<laughs> บ่แม่นตับกบ
<laughs> อืม
อากาศหนาวๆคือร้อนๆ ไก่น้อยมันเปื่อยง่ายเนาะ
เมนูต่อไปแม่นหยังบัดนี้
ฮะ
หา หอยมาแกงบ่ยาย
หน้านี่หาหอยของใน
<laughs> อันนี้เพิ่นบ้านเราสิหาหอยเข้าไงเนาะ ปีนี้ก็แพงคัก แม่อุ้ยว่า
แพง
หอยมันหายากบ่มันอึดบ่หรือว่ามันแพงซื่อๆนี่
มันแพงอะไรของขึ้นทุกอย่าง
มันแพง ของขึ้นทุกอย่าง หัวขายปีนี้ แม่อุ้ย
แซ่บ
เขียดน้อยดิมีแล้วบ่ยังบ่
ที่เขาไปการเขาก็ได้พอกินเนาะ
พอได้กินอยู่หั้นแหละเนาะผู้ใดผู้เพิ่นไปหา
มือเลยบ่หนาว มันหันไปเขาไปเอาเอง
อืม ต้อง
มื้อใดหนาวมันก็บ่อยากออกเนาะ
ต้องอากาศร้อนๆเนาะ แต่มานี่ยังบ่เจออากาศร้อนอยู่นี่
มันจะหนาว
หนาวขนาด
มันจะบด
<laughs> โอ๊ยบ่มีแดดเลย หนาว เด็กๆก็ยังบ่กินเด้อครับ เรียน น้องดาเรียนออนไลน์ น้องอิ๋วก็ยังบ่กิน
บ่ค่อยกินออกมาบ้าน
ยัง
แต่มากเพิ่นจะกินข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
บีบสด
ข้าวปุ้นก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวมื้อใหม่ยังพาพี่น้องไปกินละ
หลายมื้อ หลายมื้อก็พาพี่น้องไปกิน ไปเบิ่งข้าวปุ้นบ้านเรา กินสดๆเส้นร้อนๆเลยแหละ
ไข่มดแดงตักเอาได้ไหม ตักเอาไข่มดแดงเอาได้ไหม
พอดีบ่หวายขมอยู่บ่
อำลำ
อำลำ ขมพอดีแซ่บหั้นแหละเนาะ ขมพอดีแซ่บ นี่พี่น้องบ้านเราง่ายๆ
หาตักแต่ตอนไหว
เกงจักถ้วย
เป็นตอนไก่ได้ไหมคะเป็นตอนไหว
มันจะตอนแรกตอน
แก้วจักถ้วยก็อยู่ได้แล้วครับ
ไข่ตอนปลาไม่ค่อยกินแล้ว มันจะตอนแรกตอนเมื่อ
<laughs> โนดไข่มดแดงแซ่บ ไข่ใหญ่ๆ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาแซ่บเหมือนกันเด้อจ้า
มาเด้อ
<laughs>
เมนูบ้านเรา
กินบ่ปากบ่เว้าเด้ แซ่บ
ร้อนๆนำ พอได้อุ่น
ฮ้อนๆเข้าปากปุ๊บก็คือแบบอุ่นเลยเพราะอากาศมันเย็นมันหนาว
คืออย่างบ่าวเคนชงกาแฟเมื่อเช้าเนี่ยแหละ ตอนเทใส่แก้วคือน้ำยังฮ้อนอยู่ บัดคนแล้วคือเย็นแหละ ว่าสิได้กินฮ้อนๆบ่ทันซ้ำเย็นแหละ อากาศหนาวอีหลีครับ จักองศาระบุนอนดาบอกเมื่อวาน18เนาะ
มื้อนี้ก็น้องมื้อนี้ก่อน
มื้อนี้ก็ยันบ่หนีกัน
เย็น
เพราะว่าอากาศเย็นๆเนี่ย
แต่อาบน้ำคือเก่า อาบได้คือเก่า
น้ำอุ่น มันเป็นน้ำใด
ยังใดเสียงใดเยอะ
ยังใดเสียงใดอยู่ น้ำอุ่น น้ำใต้ดินอุ่นอยู่
อันนี้ทอดแมงจีซอนด้วยจ้ะเนี่ย
อืม
ยังซีซอน
ทอดแต่เมื่อวานให้ถ้วยน้อยนึงยังบ่ไปบ่มาอยู่
อืมนั่นก็ กินรู้มาบ่หมดเนาะ
<laughs> เรื่อยๆ
จะกินนี่นะคือ
อยู่บ้านมีบ่หลายจ้ะแมงจีซอน
บ่หลายบ่บ้านเราหรือว่า
มันบ่มี
บ่มี
มันกับเต่าเดี๋ยวก็จะไปสอนได้เนี่ย
ได้ทำได้นะ พอตอนติการได้มันหันได้หันบ่ได้
บ่หลายเนาะ เป็นบางพื้นที่เนาะ
อืม
บางพื้นที่หลายก็หลายหลาย แมงตับเต่ามีตัวใหญ่ เอามาคั่วเนาะ เฮ็ดหยังกินแมงตับเต่า
ขั่วทอดนั่นแหละ
ว่าอีหลียังบ่เคยกินอยู่เบ้อ <laughs> โอเคบางอย่าง
แล้ว
ก็ยังบ่เคยกินเพราะว่าโอเคกับสติ๊กเนี่ยบ่ได้มาอยู่บ้านเนาะส่วนมากเขาอยู่ใต้เนาะ
มันมันเลย มันมันแหละ
บางอย่างอยู่ภาคใต้ก็บ่มี ก็กินลุยๆแซ่บๆ เอานะครับเดี๋ยวก็สิพากันกินไปเรื่อยๆวันนี้สิพาไปเลาะทางไหน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
ไปหา
พอลงทุ่งลงท่าไปละ
ครับลงทุ่งลงท่าทางใดมีเมนูแปลกๆแซ่บๆแบบใดให้พี่น้องติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ